สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมความสวยงามของไม้ฟอกอากาศไม้ใบสวย บิโกเนีย มังกรแดงหรือว่าบิโกเนียใบแดงนะคะ มีชื่อท้องถิ่น ส้มกุ้ง ก้ามกุ้ง บิโกเนียมีหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งชนิดมีหัว มีรากฝอย และชนิดไม้ที่ใบสวยเป็นไม้ประดับใบสวยเหมือนกับบิโกเนีย มังกรแดงหรือว่าก้ามกุ้งนี้นะคะ จัดเป็นไม้ที่มีความสวยงามและฟอกอากาศได้นะคะ นิยมเลี้ยงในร่มหรือว่าแดดรำไรได้นะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางบิโกเนียจากไซส์สี่นิ้วเป็นกระถางไซส์แปดนิ้วแล้วนะคะ เพราะว่าแน่นกระถางมากแล้วนะคะ ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็คือดินที่เราผสมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีกาบมะพร้าวเป็นหลักเลยนะคะ ยังไม่เปลี่ยนดินจากกระถางใบเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเพิ่มดินและก็เปลี่ยนกระถางไซส์เท่านั้นนะคะ รองก้นด้วยมะพร้าวสับแล้วตามด้วยดินที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ นำต้นเดิมลงไปได้เลยนะคะ เปลี่ยนจากกระถางไซส์สี่นิ้วเป็นแปดนิ้วสวยงามแล้วนะคะ พร้อมที่จะขยายตัวด้วยความสวยงามแล้วนะคะ มังกรแดง บิโกเนียมังกรแดงเป็นไม้พุ่มที่มีอายุหลายปี สูง สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร อวบน้ำ ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปหัวใจ ปลายเรียวแหลมโคนรูปหัวใจ ขอบหยักเป็นคลื่น มีขนประปราย แผ่นใบด้านบนจะเป็นสีเขียวเข้ม ใต้ใบนั้นจะเป็นสีแดง เส้นกลางใบเป็นร่องตื้น ก้านใบนั้นจะเป็นทรงกระบอกสีแดง ดอกเป็นช่อแบบช่อกระจุก ออกที่ปลายยอด ดอกนั้นจะแยกเป็นทั้งเพศผู้และเพศเมียอยู่ในต้นเดียวกัน ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ จัดเป็นไม้ฟอกอากาศที่มีความสวยงาม นิยมปลูกเป็นไม้กระถางหรือว่าไม้ลงแปลงก็ได้นะคะ รดน้ำสองวันหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ชอบน้ำปานกลาง แล้วก็อยู่ในแดดรำไร ไม่ร่มจนเกินไปหรือว่าแดดจัดจนเกินไปนะคะ อากาศค่อนข้างโปร่งจะทำให้ต้นนั้นเติบโตได้เร็วและสวยงาม ไม้ใบสวยที่น่าเลี้ยงอีกต้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ